วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีหนึ่งที่ใช้เวลายาวนานกว่าสองทศวรรษ การหายตัวไปอย่างลึกลับของคนสามคนเพิ่งจะถูกเปิดเผย ชิ้นส่วนร่างกายของเวนดี้แคมป์พร้อมกับลูกสาวและพี่สะใภ้ถูกค้นพบในถังบำบัดสิ่งปฏิกูล แล้วใครเป็นผู้ก่อเหตุอันน่ารังเกียจนี้ ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องราว และหวังว่าทุกท่านจะช่วยกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วย โปรดกดติดตามช่องหากคุณยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ การหายตัวไปอย่างลึกลับ กลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่เมืองโอคลาโฮมาซิตี้ในอเมริกา ญาติของเวนดี้เคมป์วัย ยี่สิบสาม ปีกำลังร้อนใจอย่างมาก วันนั้นเวนดี้ไปเยี่ยมโจนาธานนอย ลูกชายวัยสี่ขวบของเธอที่เซมารอก โอคลาโฮมา ในตอนนั้นเวนดี้เดินทางไปพร้อมกับลูกสาววัยหกขวบซินเทียบอริโต และพี่สะใภ้ลิซ่าเรเน่เกรเกอร์ เนื่องจากการขับรถไปเซมารอกใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงกว่า ครอบครัวจึงคาดว่าพวกเขาจะกลับมาถึงประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เวนดี้กำลังอยู่ระหว่างการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกกับแชดนอย ซึ่งเป็นพ่อของโจนาธาน เธอยังป่วยเป็นโรคปลอกประสาทอักเสบ ต้องรับการรักษาด้วยยา และไม่สามารถขับรถได้ ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เวนดี้โทรหาเลียม สามีของเธอ แจ้งว่ากำลังเดินทางกลับบ้าน แต่พวกเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ครอบครัวเริ่มกังวลมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเวนดี้ป่วยเป็นโรคปลอกประสาทอักเสบ และไม่ได้นำยาติดตัวไปด้วย ในเช้าวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ครอบครัวจึงตัดสินใจแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ เวนดี้เติบโตในฟาร์มขนาดใหญ่ และใฝ่ฝันที่จะเป็นสัตวแพทย์ ในช่วงวัยรุ่น เธอคบหากับคริสโตเฟอร์ บริโต นักศึกษามหาวิทยาลัย และได้มีบุตร พวกเขามีลูกสาวด้วยกัน คือซินเทีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อย่างไรก็ตาม เมื่อลูกอายุได้ หก เดือน พ่อแม่ของคริสโตเฟอร์ก็กดดันไม่ให้เขาแต่งงานกับเวนดี้ เขาตกลงที่จะแยกทางกับแฟนสาวและกลับบ้านเกิด เวนดี้นำลูกกลับไปอยู่กับครอบครัวของเธอ โชคดีที่ญาติญาติๆยอมรับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เวนดี้ได้พบกับแชดนอย ขณะทำงานที่ร้านอาหารท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ทั้งสองตกหลุมรักกัน และหลังจากแต่งงาน ทั้งคู่อาศัยอยู่กับพ่อตาแม่ยาย และมีลูกชายชื่อโจนาธาน แต่เพียงไม่กี่เดือนต่อมา เวนดี้ก็ตกอยู่ในอาการโคม่า และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคปลอกประสาทอักเสบ เบเวอรี่ แม่ของแชท เสนอที่จะช่วยเหลือโดยการดูแลโจนาธานเป็นการชั่วคราว จนกว่าเวนดี้จะฟื้นตัว ในขณะที่ครอบครัวของเธอจะดูแลซินเทีย ลูกคนก่อนของเธอ ประมาณ เจ็ด เดือนหลังจากที่เวนดี้อยู่ในอาการโคม่า แชทตัดสินใจหย่า ครอบครัวกล่าวว่า ตั้งแต่นั้นมาเวนดี้ก็ต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบากอย่างมาก หลังจากที่ลูกชายของเธอได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก และเบเวอร์ลี่รับหน้าที่เลี้ยงดูหลาน เธอก็ทำทุกวิถีทางเพื่อเก็บเด็กชายไว้กับตัวเอง พ่อแม่ของเวนดี้ต้องการไปเยี่ยมหลาน แต่ถูกครอบครัวนอยขัดขวาง ในขณะเดียวกัน กระบวนการฟื้นตัวของเวนดี้ใช้เวลานานมากกว่าหนึ่งปี ช่วงเวลานี้เธอได้พบกับเหลี่ยมที่โรงพยาบาล ทั้งสองค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อกัน และตกลงแต่งงานกัน หลังจากสุขภาพคงที่ เวนดี้ขอให้ครอบครัวของแชทนอย อดีตสามี ให้เธอไปเยี่ยมโจนาธานลูกชายของเธอทุกสุดสัปดาห์ ก่อนหน้านี้แม่ของแชททำทุกวิถีทางเพื่อเก็บหลานไว้กับตัวเอง เธอยังพยายามแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูหลาน แต่เพียงผู้เดียวจากลูกชาย โดยอ้างว่าลูกชายมีปัญหากับสารเสพติด และมีลูกนอกสมรสหลายคน รวมถึงมีลูกกับผู้เยาว์ด้วย ในช่วงหนึ่งเดือนทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เวนดี้ได้พบลูกตามที่ร้องขอ แต่หลังจากนั้นเบอร์เวอรี่ก็เริ่มปฏิเสธไม่ให้อดีตลูกสะใภ้พบกับหลาน เธอยังกล่าวหาสามีใหม่ของเวนดี้ว่าทำการไม่เหมาะสมกับเด็กชายระหว่างการเยี่ยม ทั้งๆที่เธออยู่กับหลานตลอดเวลา ผู้เชี่ยวชาญที่ศาลแต่งตั้ง ต่อมายืนยันว่าข้อกล่าวหาเรื่องการกระทำไม่เหมาะสมนั้นไม่มีมูลความจริง ผลการตรวจทางการแพทย์ก็ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่บ่งชี้เรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้เวนดี้และเลียมสามีภรรยาจึงพ้นจากข้อกล่าวหา เวนดี้ได้รับอนุญาตจากศาลให้ไปเยี่ยมลูกต่อได้ ในขณะที่เบเวอรี่และแชทมักจะเพิกเฉย ต่อมาเบเวอรี่ได้พาโจนาธานหนีไป วันหนึ่งเมื่อไปเยี่ยมลูกชายเวนดี้ก็ตกใจเมื่อพบบ้านว่างเปล่า แต่เธอไม่ได้รับแจ้งเลยว่าอดีตแม่สามีได้ย้ายออกไปแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณหนึ่งปี เบเวอรี่จึงต้องพาหลานกลับมา อย่างไรก็ตามศาลยังคงไม่สั่งให้เบเวอรี่คืนลูกให้กับเวนดี้ เพียงแต่สั่งให้เธออนุญาตให้แม่ลูกได้พบกัน วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เบเวอรี่บอกให้แชทโทรหาเวนดี้ชวนมาเยี่ยม โดยเสนอที่จะขับรถไปรับส่ง เพราะเธอป่วย ในวันนั้นเวนดี้และเลียมพร้อมที่จะไป แต่เบเวอรี่ปฏิเสธไม่ให้เลียมไปด้วย โดยอ้างว่ากลัวเขาจะมีปัญหากับแชท เวนดี้ตกลงที่จะให้เลียมอยู่บ้าน แต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ลิซ่า เรเน่ เกรเกอร์ พี่สาวของสามีไปด้วย ต่อมาซินเทีย ลูกสาววัยหกขวบของเธอก็อยากไปเยี่ยมน้องชายด้วย คุณเบเวอร์ลีแสดงท่าทีไม่พอใจ แต่สุดท้ายก็ยอมให้ลิซ่าและซินเทียไปด้วยอย่างไม่เต็มใจ ระยะทางการขับรถประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมงกว่า เมื่อพวกเขาไปถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวนดี้โทรหาแม่ แจ้งว่าอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อรอแชด หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่บ้านของแชด ที่นั่น เวนดี้ ซินเทีย และลิซ่า ได้ใช้เวลา สอง ชั่วโมงเล่นกับโจนาธาน เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที เวนดี้ ซินเทีย และลิซ่าออกเดินทางด้วยรถของเบเวอร์ลี่ แม่ของเบเวอร์ลี่ คุณไอดา พรีวิทก็ไปกับพวกเขาด้วย เวนดี้โทรหาแม่ของเธออีกครั้ง และบอกว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้ นั่นคือเวลา สิบหกจุดสี่สอง น เป็นครั้งสุดท้ายที่ญาติได้ยินข่าวจากเวนดี้ หลังจากที่เวนดี้และญาติอีกสองคนหายตัวไป เบเวอร์ลี่อ้างว่าได้ปล่อยทั้ง สาม คนลงที่แชนเลอร์โอคลาโฮมาในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตามคำกล่าวของเบเวอร์ลี่ เวนดี้บ่นและโต้เถียงตลอดทางว่า การมาเยี่ยมโจนาธานนั้นยากลำบากเกินไป คุณไอดาเพราะไม่อยากทนเวนดี้อีกต่อไป จึงขอให้ลูกสาวพาเธอกลับบ้านในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และหลังจากนั้นตามคำกล่าวของเบเวอร์ลี่ การโต้เถียงยังคงดำเนินต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง ด้วยความเหนื่อยหน่ายกับอดีตลูกสะใภ้เบเวอร์ลี่จึงจอดรถที่ลานจอดรถของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง และขอให้เวนดี้ ซินเทีย และลิซ่าลงจากรถไป เบเวอร์ลี่กล่าวว่า ตอนนั้นเธอคิดว่าพวกเขาคงสามารถหารถคันอื่น หรือโทรหาเลี่ยมให้มารับกลับได้ เมื่อรวมกับคำให้การของคุณไอดาพรีวิทก็ค่อนข้างสอดคล้องกับเรื่องราวของกันและกัน อย่างไรก็ตาม ร้านสะดวกซื้อที่แชนเลอร์ไม่มีระบบกล้องวงจรปิด พนักงานที่ทำงานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเห็นผู้สูญหายทั้ง สาม คน ในการให้การกับเจ้าหน้าที่แชดกล่าวว่า การพบปะเป็นไปด้วยดี ครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นเวนดี้ ซินเทีย และลิซ่า คือตอนที่พวกเขาขึ้นรถกลับ แชทในเวลาต่อมาก็ผ่านการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ค้นหาเวนดี้แคม ซินเทีย ลูกสาวของเธอ และลิซ่าเรเน่เกรเกอร์ พี่สะใภ้ทั่วทุกหนแอ่ง แต่ก็ไม่พบเบาะแส ชาดนอย อดีตสามีของเวนดี้ พร้อมด้วยแม่ของเขา เบเวอร์ลี่นอย และคุณยายไอดาพรีวิทก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดที่ขัดแย้งกับเรื่องราวของเบเวอร์ลี่ แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนยังคงตรวจสอบคำให้การอย่างละเอียด เพราะไม่มีเบาะแสอื่น เบเวอร์ลี่กล่าวว่า ผู้สูญหายทั้ง สาม คนออกจากแชมร็อกเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นเบเวอร์ลี่ได้พบกับแชทลูกชายของเธอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในคูชิง เวลา สิบเก้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่สืบสวนตั้งข้อสังเกตว่าเบเวอร์ลี่ไม่น่าจะไปถึงร้านอาหารในเวลานั้นได้ เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาเดินทางที่ต้องใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้น ผู้หญิงคนนี้ยังขับรถบนถนนแบบสองเลนสวน ซึ่งเป็นเส้นทางที่ไม่สามารถทำความเร็วได้ แต่การสอบสวนเพิ่มเติมกับสมาชิกในครอบครัวของเบเวอร์ลี่ก็ยังคงพบทางตัน ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนต้องแข่งกับเวลา เนื่องจากโรคปลอกประสาทอักเสบที่เวนดี้เป็น ไม่อนุญาตให้เธอขาดการรับยา เพราะนั่นจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอ เมื่อสอบปากคำครอบครัวของเวนดี้ เจ้าหน้าที่พบว่าพวกเขาไม่พอใจอย่างมากกับอดีตสามีและอดีตแม่สามีของเธอ ญาติเชื่อว่าแชทและแม่ของเขาต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขากล่าวว่าเบเวอร์ลี่ได้หลบหน้าและไม่ต้องการพบใครจากฝั่งครอบครัวของอดีตภรรยาเป็นเวลากว่าหนึ่งปี แต่แล้วในเดือนพฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าสอง แชทกลับเชิญเวนดี้ไปเยี่ยมลูกชายอย่างกระทันหัน ครอบครัวยืนยันว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเวนดี้ ซินเทีย และลิซ่า พวกเขาเชื่อว่าทั้งสามคนอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ในคืนที่ไปเยี่ยม ลูกชายและเบเวอร์ลี่ แชท ไอดา ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้อง การเปิดเผยที่น่าประหลาดใจ หลังจากการค้นหาหนึ่งสัปดาห์ เจ้าหน้าที่ได้ประกาศเรื่องการหายตัวไปผ่านสื่อ และตั้งรางวัลมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสองพัน บาทสำหรับผู้ที่ให้เบาะแสได้ ในขณะเดียวกัน พนักงานสืบสวนยังคงสัมภาษณ์พยานต่อไป แต่ตลอดหนึ่งปีต่อมา พวกเขาก็ยังไม่พบผู้ต้องสงสัย หลังจากนั้นคุณไอดาได้ให้สัมภาษณ์กับรายการที่เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนความลับที่ยังไม่คลี่คลาย เธอยืนยันว่าตัวเธอและลูกสาวเบเวอร์ลี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการหายตัวไปของเหยื่อทั้งสาม อย่างไรก็ตาม พนักงานสืบสวนรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนพยายามลดทอนความเกี่ยวข้องใด ๆ ที่เธออาจมี จากการสืบสวนเชิงลึก ตำรวจทราบว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไอดาและลูกสาวอีกคนของเธอที่ชื่อเดอร์บี้ เคยถูกจับและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ในการเสียชีวิตของสามีของเดอร์บี้ โจแอน ครอซิน โจแอน ครอซิน ถูกพบว่าถูกยิงและแทงจนเสียชีวิตในรถยนต์ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในที่สุดแม่ลูกไอดาและเดอร์บี้ก็ถูกปล่อยตัวเนื่องจากขาดหลักฐาน อย่างไรก็ตาม ลูกพี่ลูกน้องของแชทกล่าวว่า คุณไอดานั้นไร้ความปราณีและพร้อมที่จะก่อเหตุ ในปี สองพันสิบเอ็ด คุณไอดาได้จากไป ตำรวจหวังว่าผู้หญิงคนนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตจะเปิดเผยบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ทำลงไป แต่เธอก็ไม่พูดอะไรเลย ความประหลาดใจครั้งใหม่ ในปี สองพันสิบสาม ตำรวจได้รับข้อมูลจากชายวัย หกสิบ ปี ที่ชื่อว่าโกรเวอร์ บริวิต โกรเวอร์เป็นน้องชายของเบเวอร์ลี่ นอย อดีตแม่สามีของเหยื่อเวนดี้แคมป์ โกรเวอร์กล่าวว่า เขาสงสัยว่าพี่สาวและแม่ของเขาที่จากไปแล้ว คือไอดา บริวิต อาจเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเหยื่อทั้งสาม ชายคนนี้พูดอย่างจริงจังว่า เขาเชื่อว่าร่างทั้งสามถูกฝังอยู่ในถังบำบัดสิ่งปฏิกูล บนที่ดินซึ่งครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของ คุณไอดาเคยอาศัยอยู่บนที่ดินผืนนั้น และได้ขุดหลุมเพื่อทำเป็นถังบำบัดสิ่งปฏิกูล หลังจากนั้นมันถูกใช้เป็นที่ทิ้งขยะเป็นเวลาหลายปี ในช่วงเวลาที่เวนดี้พร้อมลูกสาววัยหกขวบ และพี่สาวสามีหายตัวไป ไอดาได้บอกให้โกรเวอร์กลบมัน ต่อมาโกรเวอร์ได้พาพนักงานสืบสวนไปยังสถานที่ที่คาดว่าจะเป็นที่ฝังร่างต่างๆ ในขณะเดียวกันเบเวอร์ลี่ยังคงปฏิเสธความเกี่ยวข้องใดๆ กับเหตุการณ์นี้ กระบวนการขุดค้นดำเนินไปอย่างช้าๆ และละเอียดรอบคอบ โดยดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของนักมนุษยวิทยานิติเวช และในที่สุดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสิบสาม พวกเขาก็พบโครงกระดูกและเสื้อผ้าที่หลงเหลืออยู่ของร่างทั้งสามที่ความลึกประมาณ สองจุดสี่ เมตร การชันสูตรทางการแพทย์ระบุว่าเหยื่อมีบาดแผลจากกระสุนปืนหลายแห่ง ซึ่งแสดงผ่านร่องรอยบนกระดูก นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังพบร่องรอยการถูกแทงด้วย พบปืนหนึ่งกระบอกและมีดทำครัวสองเล่มอยู่ข้างๆโครงกระดูก ความจริงหลังจากผ่านไปกว่าสองทศวรรษ ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันสิบสี่ ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่า โครงกระดูกเหล่านั้นคือเวนดี้แคมป์ ซินเทียโบริโต และลิซ่ากรีนฟิลด์ เวนดี้เสียชีวิตจากการถูกยิง และการบาดเจ็บจากแรงกระแทก ซินเทียเสียชีวิตจากความรุนแรงอย่างหนัก ที่เกิดจากวิธีการที่ไม่สามารถระบุได้ ร่างของซินเทียยังคงมีเทปกาวติดอยู่ ส่วนลิซ่าเสียชีวิตจากบาดแผลกระสุนปืนที่ร่างกาย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันสิบสี่ เบเวอร์ลี่ถูกจับกุม โดยถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อน สาม กระทง โกรเวอร์ บริวิตถูกระบุว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ไอดา บริวิตแม่ของเบเวอร์ลี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยเช่นกัน แต่เนื่องจากเธอได้จากไปแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด ในขณะเดียวกัน แชทนอย อดีตสามีของเวนดี้ไม่ได้ถูกตั้งข้อหาใดๆ โกลเวอร์ถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิด แต่เขาปฏิเสธข้อกล่าวหา และต่อมาผู้พิพากษาได้ยกฟ้องคดีนี้ ชายคนนี้ได้จากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะจากไป โกรเวอร์ให้การว่าคุณยายไอดาและแม่ของเขาเบเวอร์ลี่เป็นผู้ก่อเหตุกับเหยื่อทั้งสาม เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะล้มเหลวในการพิจารณาคดีฆาตกรรม สำนักงานอัยการได้เสนอข้อตกลงรับสารภาพให้กับเบเวอร์ลี่ และเธอก็ตกลง มกราคม สองพันสิบห้า เบเวอร์ลี่ ซึ่งขณะนั้นอายุ หกสิบเจ็ด ปี รับสารภาพว่าได้ให้ความช่วยเหลือในการก่อเหตุฆาตกรรม ข้อหาของเธอถูกลดลงเหลือเพียงผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อเหตุ และถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปี บวกกับการคุมประพฤติอีก สิบห้า ปี เนื่องจากอายุและปัญหาสุขภาพ เบเวอร์ลี่ได้รับการปล่อยตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ หลังจากอยู่ในเรือนจำได้ สาม ปี ต่อมาเธอได้จากไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ขณะอายุ เจ็ดสิบห้า ปี นี่เป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวใหญ่หลายรุ่นจริงๆ ผ่านคดีนี้ยังเป็นการเตือนใจเราถึงความสำคัญของความรักและความเมตตา จงเห็นคุณค่าและรักกัน และจำไว้เสมอว่าในครอบครัว ความรักความเข้าใจ สามารถเอาชนะความยากลำบาก และโศกนาฏกรรมทั้งปวงได้ และนั่นคือคดีสำหรับวันนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์และกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีและพบกันใหม่ครับ